สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคน วันนี้ก็อยู่กับผมยูนุสมอร์แกนอีกครั้ง ผมอยากจะมาขอขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครอบครัวมอร์แกนทุกชีวิต ที่เรานั้นได้อยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube เอง 3,100 ชีวิตก็ดี บน TikTok อีก 57,800 ชีวิต หรือแม้กระทั่งบน Facebook นะครับ อีก 22 ชีวิต พี่ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมาก อยากจะมาขอขอบคุณทุกคนจากหัวใจ ขอให้รักกันไปน้อยๆ แต่รักกันไปนานๆ และขอให้ชีวิตทุกคนในปีนี้ ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หวังอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังนะครับ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เพราะเรานั้นแก้ไขอดีตไม่ได้ จงเรียนรู้ที่อยู่กับปัจจุบัน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว กลายเป็นบทเรียนและความทรงจำ เรียนรู้จากมันและที่สำคัญเลยนะครับนำมันมาประยุกต์ใช้ในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับปีนี้ ปีพ.ศ. 2565 หรือคริสตศักราช 2022 ปีนี้ก็คือปีเสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วพี่ยูนุสอยากให้เราทุกคนมาพังงาดและคำรามอย่างพญาเสือไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Happy New Year everyone. Peace.